สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ลงมาวัด ลงมาเฮ็ดเวียกรวมพี่น้อง ส่วนว่ามื้อนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเป็นจุเนาะ เปลี่ยนผันกันเป็นมื้อ ส่วนว่าโครงหลังคาหอแจกบ้านเฮาก็กำลังฮอดขั้นตอนนี้เนาะ ส่วนว่าดั้งก็เอาขึ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอบเบิดแล้ว ยังแต่ใส่อันน่ะ อกไก่มัน กับตกแต่งชั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นหาขึ้นฮอดชั้นที่ 2 แล้วก็สิไปแต่งอีกข้างนั้นเนาะ ฮอดชั้นที่ 2 แล้วจะเอาขึ้นชั้นที่ 3 ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ คันว่าฮอดชั้นที่ 3 แต่ว่าตอนนี้ก็อุปกรณ์เฮาก็ยังบ่ทันเพียงพอปานใด ก็ยังเหล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหล็กจอดค้ำนี่แหละ ค้ำคือค้ำค้างนี่แหละ ส่วนหลายเหล็กที่เฮาขึ้นไปก็จากเดี่ยวๆ นี่จักหน่อย เฮาก็ยังบ่ทันได้มีเหล็กค้ำ ก็มีแต่เอาแต่เหล็กตัวทางครูบาเพิ่นนั้นซื้อมาเฮ็ดซียัวหั้นเนาะ จอดค้ำพอได้ชูไว้ ก็สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอ้อมฮอบเนาะมื้อนี้ การลงมือเฮ็ดหอแจกเฮานี่ก็คันสิว่าก็ยังบ่ทันฮอดปีดอกพี่น้องเอ้ย คันไล่เป็นมื้อเป็นวันเป็นเดือนมาก็ได้ เฮาก็หาก็เฮ็ดช่วงใดเนาะ พ่อคอมก็ได้ อยากจื่อปานใดล่ะ มันช่วงสิเกี่ยวข้าวบ่ ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เฮ็ดมา หลังจากดำนาแล้วเฮาก็เฮ็ดมา แล้วก็บ่เฮิง เฮาเคิงเสาแล้วก็เฮาเกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็ได้โจะไปประมาณเดือนหนึ่ง แล้วข้าวแล้วก็สืบต่อเนาะ ส่วนว่าฮอดวันนี้ก็คืบหน้าฮอดขั้นนี้พี่น้อง ก็คือสิบ่โดนปานใด อีกประมาณ 10 ปลายวัน อาจสิได้เห็น หรือว่าอาจสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นกว่านี้เนาะ แต่ว่าในตอนนี้ก็รูปร่างก็หาก็ได้ส่ำนี้ ส่วนว่าทางด้านลุ่มนี่ก็สิแม่นคันไดหรือว่าบันไดเนาะ สิมีขั้นอยู่เก้าขั้น ก็ยังบ่ทันได้เทดอกลุ่มนี่ ยังพากันเฮ็ดทางเทิงอยู่ หลังจากเฮ็ดทางเทิงแล้วเนาะ เฮาจั่งสิได้สืบต่อเฮ็ดทางลุ่ม ส่วนว่าพื้นนี่ก็ยังบ่ทันได้อิ่มน้ำเนาะ ดินก็ยังบ่ทันได้แน่นปานใด คันเฮาสิเทพื้นก็ย้านมันทรุด ກໍໄດ້ລໍໄປເນາະ ລໍໃຫ້ມັນດິນຊິແໜ້ນໆກ່ອນ. ກໍສ່ວນວ່າໂຄງຫຼັງຄານີ້ກໍທາງຄູບາເພິ່ນກໍຊິກຳນົດຢູ່ພາຍໃນປີນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າອາດຊິສຳເລັດ ຫຼືຈັ່ງໃດກໍຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ສ່ວນວ່າອຸປະສັກໃນການເຮັດມື້ນີ້ເນາະ ກະຊິແມ່ນລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແຮງ ອຸປະສັກຂອງເຮົາ ເພາະວ່າຄັນຊິຂຶ້ນເອົາອັນນ່າ ອົກໄກ່ຂຶ້ນກໍເອົາຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ເນາະ ລົມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມີເຫຼັກອັນດຽວກະເດຢູ່ ຂຶ້ນບໍ່ຂຶ້ນສູງໆເນາະ ເພາະບໍ່ໄດ້ມີອັນນ່າ ບໍ່ໄດ້ມີຮາກງອຍ ເຮົາກໍພຽງແຕ່ຈອດບັນໄດຂຶ້ນໃນເຫຼັກໂຕນັ້ນເລີຍ ເປັນດຽວໆໂລດພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຂຶ້ນມາແຕ່ວັດພີ່ນ້ອງ ກໍຄ່ຳພໍດີ ຕອນນີ້ກໍໄລ່ງົວຄອກກັນພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳແລ້ວ <laughs> ໄປໄໝ ບໍ່ມີທາງເຂົ້າເນາະ ງົວກໍໄດ້. ພໍ່ຄອມເອົາຫຼັກມາອ້ອມໄວ້ນີ້ ອ້ອມໄວ້ນອກ ເພື່ອໃຫ້ງົວເພິ່ນມາອັນນ່າ ມາປ່ອຍມູນເພິ່ນໄວ້ໃນໄຮ່ນານີ້. ໜາວພີ່ນ້ອງ ຊ່ວງນີ້ກໍໄດ້ ບັນຍາກາດໜາວ ລົມກໍແຮງໆ ເປັນຢາກໜາວເພິ່ນກໍໜາວເນາະ ໜາວມາກໍໄດ້ສອງມື້ແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ທີສອງ. ຄິດວ່າຝົນຊິຕົກເນາະ ຮ້ອນອ້າວມາຫຼາຍມື້ ມາກຶບໜາວບາດດຽວ ຊ່າງແປກປະຫຼາດຫຼາຍ. ຄອງຖ້າຝົນກໍພັນຕົກເນາະ ບ້ານເຮົາກໍຍັງແຫ້ງແລ້ງຢູ່ ສ່ວນວ່າສະຖານທີ່ບ່ອນອື່ນເພິ່ນກໍມີຝົນຕົກແຮງສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວເນາະ ຕາມທີ່ພໍ່ຄອມເຫັນຜ່ານມາຫວ່າງຂຶ້ນວຽງນີ້ ເພາະວ່າພໍ່ຄອມພໍ້ໃນທາງໃນແຕ່ລະເມືອງດອກ. ສ່ວນວ່າຝົນນີ້ ວຽງຈັນນີ້ກໍເຫັນຕົກເນາະ ແຮງຕົກແລ້ວ. ສ່ວນວ່າແຖວບໍລິຄຳໄຊນີ້ກໍວ່າຕົກ ຕົກແຮງຄືກັນ. ຍັງແຕ່ຫຍັບລົງມາທາງໃຕ້ເຮົານີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກ. ທາງແຂວງສະຫວັນນີ້ຍັງບໍ່ທັນເຫັນຝົນເລີຍ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເນາະ ບາງທີຝົນອາດຕົກບໍ່ທົ່ວຟ້າກໍອາດເປັນໄປໄດ້. ມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ບ່ອນນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ໄຂ ຜູ້ໄປໄລ່ເຂົ້າທາງປະຕູພຸ້ນ.
มากับท้าวคอม บ่าวเสื้อแดงเฮา ท้าวคอมเพิ่นกะดุได้ช่วงนี้ ค่ำมาเพิ่นเตรียมอุปกรณ์มาไล่งัวคอก แต่ละมื้อบางทีกะบ่ได้มานำเพิ่นซ้ำ เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น ไปดุย เฮ้ย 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 เอ้า มันเฮ็ดหยังคอม มันหาเรื่องเฮาบัด คัน ส่วนว่างัวอยู่ในนี่กะ นั่น งัวสิซน งัวสิซน มันเห็นเสื้อแดงมันซนเด้นี่ แม่นงัวกะสิหลายเจ้าแน่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่างัวพ่อคอมผู้เดียวดอก มีงัวหลายคนอยู่นำกันนี่ หนาวลม ช่วงนี้กะสิแม่นยามใบไม้หล่นเนาะ ช่วงนี้ แต่เก่ายามเดือนหยังเนาะ เดือนนี้ เดือน 4 เดือน 5 ใบไม้หล่นพี่น้องเอ้ย คนก็เมื่อยยามนั้น ยามเดือน 4 เดือน 5 เนาะ คนเมื่อย เมื่อย เมื่อยโรยลา <laughs> เมื่อยโรยลา เมื่อยโรยลายามใบไม้หล่นเนาะ เป็นยามเมื่อย ปีนี้คือหนาว คันว่าฝนตกมานี่ แมงจักจั่นก็อาจสิฮ้องเนาะ เพราะว่ามันสิฮอดเดือนของเพิ่นแล้ว ดอกม่วงปีนี้ฝนก็บ่ฮำดอกพี่น้อง แปลกหลาย ดอกม่วงก็จนสิหล่นเบิดแล้ว ลมมาถั่งสิกองเบิด อาจสิบ่มีหมากซะบ่จักปีนี้ โตเป็นก่อนก็เป็นพี่น้อง ใหญ่แล้ว สิสุกนำก็มี หมากม่วงก็ได้ สุดหลังนี่ยัง โอ้ งัวก็แล่นหุบเหง้า เข้ามาเหง้ามะขามว่ะ คอม ขามต้นนี้สุกแล้วบ่จัก แล้วก็ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว หนาว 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 แน่ ประตูบ่ได้ไขซ้ำหั่นน่ะ โอ้ย อันใดนะ เอาไปอัดไว้นี่ ค่ำมืดปืดตา เบิ่ง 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 ไขประตูให้งัวก่อนแป๊บหนึ่ง มีงัวผู้ใหญ่โตหนึ่งเนาะ ที่พ่อคอมเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ ปึ๊บ ก่อน ไป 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 เคาะ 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 โอ้ย ถืกตางัว ท้าวคอมแกงไปนะ ไล่เคาะอัดไว้ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเบิ่งมะขามก่อน มะขามสุกแล้วบ่จัก ไล่เคาะ ไล่เคาะ เคาะ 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 คอกแล้วแม่ คอกแล้วแม่ โอ้ย ซนกันเฮ็ดหยังเจ้านี่ อยู่นำกันคู่มื้อก็ยังซนกัน งัวก็ได้ พ่อคอมก็หายหน้าหายตาจากช่องยูทูบนี่ก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิไป <laughs> เปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์เนาะ แต่ว่าฝากไปเปลี่ยนอยู่ไทยก็บ่ได้พี่น้อง หน้าจอบ่มีเนาะ เลาะหาไสก็บ่เห็น เลยมาใส่จออันเก่านี่แล้ว งมไป พี่น้องอาจสิเห็นแจ้งอยู่ แต่ทางพ่อคอมมันเป็นเส้นสีเขียวสีฟ้าครึ่งจอแล้วเนาะ
ใส่ธนูทองมันเบิด
เออ
ใส่ธนูทอง ใส่สามอัน ถ้าซื้อสามอัน
สิขึ้นเบิ่งมะขามนี่พี่น้อง มะขามในต้น สุกแล้วบ่จักคือจั่งใด นี่มะขามนี่ ดกอยู่ได้นี่ แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นมะขามก่อน